สวัสดีครับเพื่อนๆครับตรงนี้น้องเขาว่าเหมือนหัวสปริงนะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเหมือนจริงๆนะครับตรง
ไม่ใช่หัวสปริงครับหัวสิงโตครับ
สิงโต
ครับ
อ๋อเขาบอกน้องว่า หัวสิงโตรู้สึกว่ามีตัวเมียตัวคู่หรือเปล่ามีสองหัวไหมหรือหัวเดียว
ตัวผู้นี่เป็นภูชี้ฟ้าครับ
อ๋อตัวผู้นั่นคือตัวภูชีฟ้า
ครับ
และนี่คือตัวเมีย
ครับ
อ๋อแต่ผมมองเหมือนสองตัวนะข้างล่างนะแต่ข้างบนนี่ มันเหมือนกับ ปลาโลมานะ <laughs> ใช่ไหมภูชีฟ้าเหมือนจะปลาโลมานะครับเพื่อนๆเห็นไหมข้างบนเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงช็อตนี้หน่อยนะครับว่าสวยมากนะครับ
ที่อยู่ข้างล่างมันเหมือนนี่เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนนี่
นะ ลูกถือให้ลุงหน่อย
เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนนี่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับ
อ้าวครับผมเดินต่อ ครับเราเดินขึ้นไปต่อนะครับผม อันนี้คือหัวสิงโตหรือหัวสปริง
หัวสิงโตครับ
เนอะ น่าพี่บอกว่าเหมือนสปริงอ่ะ รู้จักสปริงไหมสปริงก็คือสิงโตแถวอาหรับอียิปต์อ่ะแถว รู้จักไหม
ไม่รู้
สิงโตอาหรับอ่ะ ครับ ใกล้ถึงภูชีฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ที่หัวสปริงนะครับแล้วถ่ายรูปไป ทาง ภูชีฟ้า ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นู้นคือภูชีฟ้านะครับ ผมว่าสูงนะ แต่เรามาเที่ยวตอนช่วงนี้อ่ะ ผมว่าดีเลยอ่ะ อากาศมันเย็นสบาย นะครับ จะไม่ร้อนมากนะครับเพื่อน น้องมาได้เลย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ จุดนี้เรายืนณหัวสปริง นะครับ หัวสปริง ฮะณจุดนั้นคือภูชีฟ้า ภูชีฟ้านะครับ ใช่ไหม ไม่เสียวเหรออยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวตกนะ โอ้น้องไม่ตกไปกลัวตกเลย เราเสียวแทนมั้ง เห็นไหมครับสวยไหมครับ ผมให้ชมบรรยากาศภาพอันงดงาม แต่ผมถ่ายอีกรูปหนึ่งนะ อ่ะเอาถูให้ลืมหน่อย แล้วถ่ายตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ